ตาต้องลุกวาวขนาดนั้น
ก็ผมโทรหาไม่รับไงเมื่อกี้
ไอ้ยา ไปมาแล้วไปหาไปก่อนนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน โทรหาบ่ละไปมา
เน่ นก แหว เมื่อกี้ยังนั่งเป็นหมาหงอยอยู่เลย
ว้าย
ไปไหนหรอ
ถ้าเขามาแล้ว10 ลูกก็ได้ครับพี่
ลูกละ2,000นะครับพี่บีบ้าน VIP
นกเมื่อกี้ยังนั่งเป็นหมาหงอยอยู่เลย
ไม่ล้อเล่นไม่ล้อเล่น
เอาอยู่ว่ะ
2,000นะครับมารับเลยที่พี่บีบ้าน VIP 400 แต่ต้องหาพี่บีให้เจอด้วยนะ
อาจจะ
อยากจะบอกว่าถ้าไปมาแล้วคิดดีๆนะก่อนจะอัดฉีด
ครับแต่ต้องหาพวกพี่ให้เจอด้วยนะ
ทำไมตอนนี้ฮัลโหล
โอ้โห
อ๋อพี่ปาย
ไม่ใช่
อ๋อนั่นไง
ไม่ใช่
พี่ปายมา
อะไรนะ
นั่น
รหัสพีครับ ทำไมอ่ะ
พี่ปายมาจริงๆเชื่อไหม
เชื่อพี่เข้มออกไปรับอยู่ไอ้ยา
โอมโกหก
ไปกดมั่วนะพี่ต้นบางทีมันแฮกมานะ
จริงๆเมื่อกี้เขาคุยกับพี่ปายไง
เอ๊
ไม่ถามไปทำไมบอกมาก่อน
เดี๋ยวจุกมา
ก็ยัง ไม่รู้ไหน
ทำไมต้องทำเงินเข้าเงินออกทางไลน์ พี่จะไปทำอะไร
พูดหน่อยพูดพี่นุ๊กหน่อยเร็ว
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ
น้องขอชาร์จพลังหน่อยค่ะ
ขนาดหนูรู้หมดแหละแต่หนูยังไม่ นิ่งนิ่งไว้นุ๊กนิ่งไว้นุ๊กนิ่งไว้นิ่งไว้ กูโดนแบนแน่เลยคลิปอ่ะ อย่าทำแบบนี้ นุ๊กอยู่เฉยๆนุ๊กนิ่งไว้นิ่งไว้อย่าออกอาการนุ๊กอย่าออกอาการ
นุ๊กอย่าลนครับนุ๊กอย่าลน
โอ้ยมองไม่เห็นเลย พี่โจ๊กไปมาแล้วอยู่ไหน หายแล้วเหรอออฟ
ครับถ่ายไปแล้วเหรอครับ
ไป
ไป
ไปทางนี้
ไปน้องออฟครับ บอกอะไรหน่อยได้ไหมครับ พี่ชื่อกุ๊กกิ๊กนะครับไม่ใช่กุ๊กไก่ ที่พี่ปาไปใน TikTok อะครับพี่
กุ๊กกิ๊ก
โอเคนะไม่ใช่กุ๊กไก่นะครับ
นุกไปเตะบอลค่ะ นุกไปเตะบอล ไปวันนี้ไปเตะบอลไหม